กอร์กอนนี่น่าจะเป็นตัวที่มีความสามารถในการทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นหินใช่ไหมแต่ว่าทำไมตัวพวกมันถึงเป็นเผ่าหินซะเองวะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมมีการ์ดห้าใบมาแนะนำให้กับทุกคนรู้จักกันนะครับผมเป็นการ์ดที่มาอยู่ในภาคเซอานะครับเป็นการ์ดที่มีชื่อซีรีส์ว่า Gorgonic ครับผมซึ่ง Gorgonic เนี่ยจะเรียกเป็นซีรีส์ก็เยอะไปนะครับผมที่จริงมันมีแค่ห้าใบครับเออมันมีแค่ห้าใบก็เรียกเป็นเซตก็ได้นะครับผมพวก Gorgonic เนี่ยเป็นมอนสเตอร์ที่อ่ามีความเป็นงูนะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานนู่นนี่นั่นนะแล้วก็พอนึกถึงกอร์กอนใช่ไหมบางคนก็นึกถึงเมดูซ่าที่มันแบบพอจ้องตาแล้วก็ทำให้กลายเป็นหินอะไรพวกนี้นะครับซึ่งกอร์กอนก็มีพลังแบบนั้นเหมือนกันนะครับที่ว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกลายเป็นหินได้นะอันนั้นพูดในเชิงของตำนานเนาะของว่าปีศาจเนี่ยมันมีความสามารถอะไรแต่ว่าพอมาเป็นการ์ดมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่ากอร์กอนิกเสร็จปุ๊บเนี่ยผมละงงใจเหมือนกันว่าทำไมพวกมันไม่เป็นเผ่าปีศาจไม่เป็นเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเนาะให้มันสมกับเป็นงูที่สามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็นหินแต่ว่าพวกมันน่ะเป็นเผ่าหินซะอย่างนั้นนะครับผมเออแปลกดีนะครับคือมอนสเตอร์ Gorgonic นะครับอยู่ในภาคเซอานะครับแล้วก็คนที่ใช้คือตัวละครที่มีชื่อว่าอาบิสนะครับคือแบบว่ามีแค่ห้าใบเองนะอาจจะต้องแบบเรียกว่าเป็นตัวประกอบหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับก็ไปพิจารณากันเอาเองนะสำหรับตัวละครอาบิสสาวน้อยผู้น่ารักนะครับผมซึ่งความสามารถของพวก Gorgonic นะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นการ์ดที่อย่างที่บอกนะถ้ามองในมุมของตัวประกอบก็ได้เพราะว่ามันไม่เก่งเลยครับผมเป็นการ์ดที่แบบว่าเหมาะสำหรับให้ตัวประกอบในเนื้อเรื่องใช้อะไรเงี้ยผมก็ว่าได้นะคือพวกมันไม่มีเอฟเฟกต์ที่เชื่อมโยงถึงกันแล้วก็เอฟเฟกต์เท่าที่ผมดูไม่ค่อยจะทรงประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องเน้นไปในเชิงที่จัดควบคู่กับ deck แนวแนวอื่นที่เอามา support มอนสเตอร์เผ่าหินผาได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับบอกตรงๆว่าพอจะเล่น deck ที่ทำให้มอนสเตอร์หินผาเก่งขึ้นอย่างเงี้ยนึกไม่ค่อยออกครับส่วนใหญ่ก็คือจะไปนึกพวกแบบอะไรอะมังกรเครื่องจักรอะไรพวกนี้ไปนะครับผมอ่ะแต่ว่านั่นก็แล้วแต่นะครับผมเผื่อท่านผู้ชมฟังแล้วเอ้ยสนใจการ์ดใบไหนเป็นพิเศษจะเอาไปเล่นใน deck อื่นที่ตัวเองชื่นชอบนู่นนี่นั่นบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นนะครับ deck นี้นะแล้วก็มีแนวทางการเล่นอย่างอื่นอย่างเงี้ยเออผมว่าอยากให้มาแนะนำกันหน่อยนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นแนวทางการเล่นสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรู้จักการ์ดรายใบกันเลยดีกว่าครับผมการ์ดใบแรกเลยนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Gorgonic Ghoul ครับผม Gorgonic Ghoul เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าหินผาเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันหนึ่งร้อยซึ่งตัวของ Gorgonic Ghoul ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือนะครับแล้วก็บน field ของเรามี Gorgonic Ghoul อยู่เนี่ยเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับซึ่งก็เป็น Gorgonic Ghoul ตัวที่สองนั่นเองนะซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Gorgonic Ghoul นะครับหนึ่ง turn สามารถใช้ได้ถึงสองครั้งเลยทีเดียวครับหมายความว่าถ้าเรามีอยู่บนมืออย่างนี้สองตัวมี Gorgonic Ghoul อยู่บน field หนึ่งตัวอย่างนี้เราก็จะมี Gorgonic Ghoul สามตัวบน field ได้ในพริบตาเลยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์แนวนี้หายากนะที่แบบว่าพอมีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งจุดๆๆปุ๊บเนี่ยเราสามารถอัญเชิญอีกตัวหนึ่งแบบพิเศษลงมาบน field ครับปกติแล้วเขาจะให้ใช้แค่ครั้งเดียวครับแต่ว่าตัวกูนี่คือแบบมาได้สองรอบเลยนั่นเองครับ ตัวต่อไปนะครับ Gorgonic Gargoyle ครับ Gorgonic Gargoyle เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าหินผาเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าหินผาลงมาได้สำเร็จนะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญ Gorgonic Gargoyle ตัวนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับคือข้อดีคือเขียนให้กว้างอะดีแล้วนะครับเป็นมอนสเตอร์เผ่าหินผาหมายความว่าไม่ต้องเป็นพวก Gorgonic ก็ได้นะเราก็สามารถอัญเชิญตัว Gorgonic Gargoyle ลงมาได้ครับผมแต่ว่ามันก็ย้ำเข้าไปอีกนะว่าพวกมันเนี่ยไม่ได้สามัคคีกันในเชิงของความเป็นซีรีส์ Gorgonic ขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเอามอนสเตอร์เผ่าหินผาใส่เข้ามาเล่นเยอะๆนะฮะการ์ดใบต่อไป Gorgonic Kerberos ครับ Gorgonic Kerberos เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าหินผาเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ป้องกัน สามร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกอัญเชิญแบบปกติลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถที่จะทำให้มอนสเตอร์เผ่าหินผาทั้งหมดที่อยู่บน field ของเรานะครับเลเวลกลายเป็นสามนั่นเองครับแหมพอเป็นภาคเซอามีเอฟเฟกต์แนวๆนี้ปุ๊บชัวร์เลยครับผมเพื่ออัญเชิญ Exceed นั่นเองนะการ์ดใบต่อไป Gorgonic Golem ครับ Gorgonic Golem เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าหินผาเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หกร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสุสานมอนสเตอร์ที่ทำลายการ์ดใบนี้เนี่ยพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์นอกจากนั้นแล้วนะครับในช่วง main phase ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะรีมูฟการ์ดใบนี้ออกนอกเกมไปนะครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบใน turn นั้นนะครับการ์ดที่ถูกเลือกจะไม่สามารถใช้งานได้ครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าเราเล็งไปที่การ์ดใบไหนเพื่อไม่ให้การ์ดใบนั้นใช้งานได้ใน turn นั้นใช่ไหมครับแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะเปิดการ์ดกับดักอะไรเพื่อใช้งานณเวลานั้นก็ไม่ทันแล้วนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามการ์ดจะต้องถูกผนึกไว้หนึ่ง turn นั่นเองครับผมเออเท่าที่อ่านมาคือเอฟเฟกต์ของ Gorgonic Golem ดูเข้าที่เข้าทางมากที่สุดแล้วนะไม่เหมือนไอ้พวกตัวก่อนๆนะครับเอฟเฟกต์จะค่อนข้างสั้นนะครับจบในหนึ่งประโยคนี้นะแล้วก็มองอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเอฟเฟกต์ของสมที่เป็นกอร์กอนนะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็นหินอย่างเงี้ยมอนสเตอร์ที่โจมตีไอ้ตัวนี้ตายปุ๊บพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์ใช่ไหมแล้วก็ยังสามารถผนึกการ์ดเวทมนต์กับดักของอีกฝ่ายหนึ่งได้เออตัวนี้ค่อยสมราคาคุยหน่อยนะการ์ดใบต่อไป Gorgonic Guardian ครับ Gorgonic Guardian เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุมืดเผ่าหินผา rank สามพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าหินผาเลเวลสาม สองตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือการ์ดใบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วไอ้พวกกอร์กอนหมายความว่าพวกเองเก่งสุดนี่คือ rank สามตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับสูงสุดก็อยู่เลเวลที่สามเหมือนกันนะครับผมมันเอาไปเล่นได้ยังไงบ้างวะเนี่ยถามจริงตัวของ Gorgonic Guardian นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบออกจากการ์ดใบนี้ไปได้หลังจากนั้นเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field อีกฝ่ายหนึ่งตัวครับมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นนะครับผมพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์จนกว่าจะจบ turn นอกจากนั้นเอฟเฟกต์ของการ์ดมอนสเตอร์ที่เราเลือกก็จะถูกทำให้ไร้ผลด้วยนะครับเอฟเฟกต์ของ Gorgonic Guardian นะสามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับแล้วก็ turn ละครั้งนะครับผมถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีศูนย์อยู่บน field เนี่ยเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นได้หนึ่งตัว ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปได้เลยครับอ่าเป็นการใช้เอฟเฟกต์แรกแล้วก็ต่อเนื่องมายังเอฟเฟกต์นี้นะทำให้พลังของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็นศูนย์ก่อนแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ในการทำลายมอนสเตอร์พลังโจมตีศูนย์ตัวนั้นไปนั่นเองครับทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อที่เราจะได้โจมตีเป็นเรื่องเป็นราวได้นั่นเองนะก็เอาพลังโจมตี พันหกร้อย นี่แหละไปโจมตีใส่มอนสเตอร์ตัวอื่นนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นห้ามอนสเตอร์ Gorgonic ซึ่งผมพยายามหาการ์ดเวทมนต์กับดักของพวกมันแล้วครับก็ไม่มีเหมือนกันครับผมแต่ว่าคงเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่เอาไว้ใช้กับพวกเผ่าหินผานั่นแหละนะท่านผู้ชมท่านใดมีประสบการณ์เคยเล่นการ์ดนี้นะครับผมหรือมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการ์ดนี้แนะนำอะไรเพิ่มเติมเข้ามาได้ไหมว่าเฮ้ยถ้าเป็นมอนสเตอร์เผ่าหินผาเนี่ยเล่นแบบนี้น่าจะดีกว่านะนู่นนี่นั่นนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ